แม่เหลือแค่คะแนนภาษาอังกฤษอะหนูก็จะได้เป็นแอร์แล้วนะมานั่งอู้อะไรตรงนี้เนี่ยฮะฉันจ้างเธอมาขนของนะได้ข่าวว่าจะเป็นแอร์หรอจะไปสอบแอร์เขาหรอน้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยจะเป็นแอร์ไม่มีทางหรอกมานี่มาขนของเดี๋ยวนี้ ได้ค่ะ นี่มานั่งอ่านอะไรตรงนี้ยะ ตายอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอุ้ยความรู้มีแค่นี้อ่านรู้เรื่องเลยยะหนังสือระดับเนี้ยอย่างเธออะโน่นไปกวาดบ้านถูบ้านนู่นค่ะ หนังสือเขาก็ทำมาดีอยู่แล้วค่ะทุกคนสามารถอ่านได้ถึงไม่มีพื้นฐานก็อ่านได้มันก็ถูกของเธอหนังสือเขาไทยทุกคนอ่านได้แต่ความรู้อย่างเธออ่ะจะอ่านออกเหรอคะยังจะเป็นแอร์โน่น ไปปัดกวาดเช็ดถูด้วยนะคะ อะไรยะหนูมาลาออกจากตำแหน่งแม่บ้านค่ะจดหมายลาออก อย่างแกเนี่ยนะจะลาออกลาออกจะไปทำอะไรกินฉันไม่ใช่แม่บ้านที่จริงแล้วฉันเป็นแอร์โฮสเตสจะไปเป็นแอร์ตายเป็นแค่แม่บ้านคิดจะเป็นแอร์รู้จักข้อสอบ TOEIC ปะมีบ้างไหมจะเป็นแอร์ต้องได้ TOEIC หกร้อยห้าสิบเป็นอย่างต่ำนะยะมีหรือยังหนูได้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วค่ะถูกต้องค่ะเนี่ยลูกศิษย์ครูดิวเองสวัสดีค่ะครูดิวถึงเขาจะสอนดีแค่ไหนอะแต่ความรู้อย่างเธอจะเรียนได้หรอเข้าใจสิคะนี่เลยค่ะเล่มแรกหนังสือ grammar TOEIC สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเนี่ยไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เพราะว่าสอนด้วยกลอนกับเพลงหนูเรียนเข้าใจที่สุดและยังมีสอนคำศัพท์เยอะมากท้ายเล่มถึงจะจำ grammar ได้แต่ข้อสอบก็ต้องทำด้วยนะเธอมีหรอง่ายมากค่ะนี่เลยหนังสือเล่มที่สองหนังสือตะลุยโจทย์เน้นตะลุยโจทย์อย่างเดียวครบเจ็ด part ข้างในนะมีปูพื้นฐาน listening ให้ด้วยนะทำโจทย์แค่เนี้ยจะพอได้ยังไง ถ้าคิดว่าสองเล่มนี้ยังไม่พอนี่เลยค่ะหนังสือตะลุยโจทย์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นหนังสือมาพร้อมคอร์ส เก้า ชั่วโมงเธอบอกได้เลยว่าอันนี้ชอบมากเพราะว่าได้ตะลุยโจทย์อย่างเต็มที่เพิ่มอีกมากมายเลยคอร์สนี้มาพร้อมกับหนังสือเล่มสีฟ้าบอกเลยว่าตะลุยโจทย์แน่นมาก ปากดีข้อสอบของจริงแกทำไม่ทันหรอกอย่าเสียเวลาไปก็เสียเงินเปล่าถ้าไม่อยากเสียตังค์ฟรีก่อนไปสอบนะฮะนี่เลย simulation test ข้อสอบเสมือนจริง สองร้อย ข้อจับเวลาจริงและก็สามารถกาได้จริงที่สำคัญนะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บส่งคะแนนรู้ผลคะแนนทันทีเพื่ออะไรคะเอาก็เพื่อเตรียมพร้อมก่อนไปเสียเงินสอบจริงไงอยากเก่งมากขึ้นนะก็ต้องนี่เลยแพ็คปราบเซียนชุดปราบเซียนคืออะไรอ่ะ หนังสือเก่งศัพท์เก่งศัพท์ห้าร้อยคำใน สามสิบ วันที่สำคัญนั้นเล่มนี้โอ้โหสวยงามมากแล้วมี Magic Filter สามารถปิดปุ๊บเนี่ยคำศัพท์จะหายไปเลยค่ะเปิดปุ๊บคำศัพท์จะออกมาเลย สอง หนังสือเก็งโจทย์ให้เราเข้าใจโจทย์มากขึ้น ข้างในนะฮะจะมีตัวของโจทย์ TOEIC แล้วก็มีเฉลยให้เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอ่านเองได้เลย และเล่มที่ สาม คือสรุป trick grammar สรุป grammar ทุกหัวข้อในเล่มเดียว สามารถไว้อ่านหน้าห้องสอบ สรุป grammar สามารถอ่านจบใน สามถึงห้า วัน และเอาไว้อ่านหน้าห้องสอบได้เลยนะ ใช่ หนังสือเขาสวยมาก แต่ความรู้ที่มีอย่างแกจะเรียนได้หรอ ได้สิคะ เพราะคอร์สครูดิวเนี่ยออกแบบมาเพื่อคนไม่พื้นฐานอย่างหนูเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเรียนได้แน่นอน อีกอย่างนะ คอร์สแพงขนาดนี้ราคาต้องแพงแน่นอนเธอจะจ่ายได้หรือ ไม่แพงเลยค่ะ เพราะว่าขนาดเงินเดือนแม่บ้านอย่างหนูเนี่ยยังเรียนได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเรียนได้แน่นอน การันตีคะแนน เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะ จริงเหรอคะครูดิวเขาเรียนได้หนูก็ต้องเรียนได้ถูกไหมอ้าวอยากเรียนแล้วค่ะ มีโปรไหมคะ มีค่ะตอนนี้โปรลดแรงมากๆ เธออยากได้ทักแชทเข้ามาเลย
Open ดูเรียน เย้